คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับเพื่อจะได้มีโชคมีชัยด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับเม็ดเดียวได้อยู่ที่9เจาะ95นะครับสำหรับชุดวินมังกรทองแตก3ตัวนะครับตารางวันชุดใหญ่ แตก459แอดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับที่มีความโชคดี ก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทองนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ทำเต็มที่เหมือนเดิมนะครับผมงวดนี้จะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่า นะครับก็ไปรับชมสูตรมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับในเดือนมิถุนายนนะครับหรือว่าเดือน 6 เดินทางมาถึงนะครับเดือนที่ 6 แล้วนะครับผมพี่น้องจะครึ่งทางแล้วนะครับปีหนึ่งมี 12 เดือนนะครับนี่ก็เดือน6นะครับอีก 6 เดือนถ้าสิ้นเดือน 6 ก็เหลืออีก 6 เดือนนะครับอย่างละครึ่ง นะครับครึ่งทางแล้วนะครับผมสำหรับปี 67 ข้อสอบนะครับในเดือนมิถุนายนนะครับผมปังมากเลยนะครับผมเดือนนี้นะครับ เดินทางมาถึงครั้งที่8นะพี่น้อง8ครั้งนะครับเข้าทั้ง8นะครับเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับหลุดเลยยังนะครับ เม็ดเดียวงวดที่แล้วไอ้คิมก็เจาะได้9นะครับมา95 59นะครับ ก็มาชมนะครับข้อสอบออกอยู่ที่นะครับ7 2 5 4 5 9นะครับบางที่เอา72นะครับผมเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอา25นะครับบางที่ก็เอา54นะครับสำหรับ459หรือว่า59บนนะครับด้วยการงวดนี้เม็ดเดียว9เจาะ95นะครับในบ้านของแอดได้นะครับตารางวินชุดใหญ่ก็ได้459ก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวัน ของมังกรทองนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคีนำโชคโปรเลยก็คือเรียกสูตรตารางวัน นะครับของมังกรทองแอดก็มี3สูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับผม สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนแอดก็จะคำนวณให้วันนั้นนะครับได้รับชมออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ สำหรับล่าสุดนะครับข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับแอดจับได้3กับ2 2กับ3นะครับเลข0ก็มานะครับพี่น้อง นะครับแอดจับได้3กับ2เจาะให้ด้วยอยู่นะครับเจาะนะครับเลขผสมนะครับให้13นะใครที่อยู่ในบ้านได้นะครับ13ตัวเจาะด้วยนะครับ สำหรับนะครับวันพุธที่แล้วนะครับผมมานะครับผม59 3ตัว4 59เต็มคาราเบล54ก็ได้นะครับถ้าจับวินเนาะ54ก็ได้59ก็ได้นะครับ2เด้ง3ตัวก็แตกอีก นะครับก็ถือว่าหลายกระเด้งเลยนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับเม็ดเดียวแอดคิม9นะครับแอดคิมลากให้ในบ้านก็จะเป็น92 95 94 98สำหรับในกลุ่มมันเจาะไม่เยอะนะครับเจาะให้91 92 90เท่านั้นนะครับสำหรับในบ้านแอดคิมเสริมให้94นะครับในบ้านของเราจะเป๊ะกว่านะครับเพราะว่าเจาะ5คู่เจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับตามที่แอดแจ้งนะครับใครที่อยู่ในบ้านได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับจะมีเลข3เลข6เลข7 4 1 8กับ0คือเลขส่วนเกิน นะครับสามารถละเลงคู่ละเลงวินได้เหมือนกันนะครับ ตรงกับวันพระด้วยนะครับผมสำหรับข้อสอบวันศุกร์นะครับจะตรงกับวันพระด้วยนะครับ ชุดวินนะครับผมก็จะมีเลข0เลข1นะครับเลข3เลข4เลข6แล้วก็เลข7นะครับสำหรับชุดวินในตารางนะครับ สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับบวกออกมาได้ชอบค่อยตามงวดที่แล้วก็ให้9เนาะเต็มเบลนะครับ เม็ดเดียวเน้นนะครับสายวิ่งสายลูด เน้นรูดอยู่ที่7นะครับชอบค่อยตาม สำหรับ7นะครับ FC พี่น้องแอดจะเจาะไม่เยอะนะครับจะเจาะให้แค่ประมาณ3คู่เนาะ ถ้าเจาะเกินนั้นพี่น้องก็บอกว่ามันจะเยอะนะครับบางท่านนะครับก็จะเจาะให้ประมาณ07เน้นเจาะ ไปกลับนะครับ71ก็ไปกลับ แล้วก็73นะครับไปกลับนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น7นะครับ หรือที่พี่น้องกลัวพลาดนะครับจะเป็น71 70 73 74 76 78ก็ได้นะครับที่คัดออกไปนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น7นะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ7นะครับแอดคิมจะรองให้นะครับบางทีก็เข้าชุดรอง นะครับ รองให้อยู่ที่0นะครับก็จะมี01นะครับ04 06 นะครับผมมีสีพี่น้องประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรองนะครับถ้าไม่ชอบ7นะครับ ถ้าไม่ชื่นชอบ7จะลอง0นะครับหรือถ้ามันน้อยนะครับกลัวพลาดก็จะเป็น 01 04 07 06 05 ก็ได้นะครับ ก็จะลืม6กับ9ตัวเดียวกันนะครับกลับหัวให้ด้วยถ้ามา09แล้วก็จะลองจากๆนะครับ สำหรับตัวเด่นก็ระวัง7071นะครับ01แล้วก็60หรือว่า90นะครับ ถ้า6มากลับหัวให้ทันทีเลยนะครับ ถ้าไม่ชื่นชอบ7กับ0นะครับตัวสุดท้ายจะลองให้นะครับบางทีก็มาทั้ง3ตัว บางทีก็มา2ตัวบางทีก็มา1ตัวสำหรับหลุดเลยนี่ยังนะครับก็จะเป็น3 1 4 1 6 1นะครับประมาณนี้กลับหัวด้วยนะครับถ้ามา91ก็จะวาวุ่นนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นของเรานะครับก็ระวัง3 1 1 3นะครับ3 4 4 3ประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่น้องว่าเม็ดเดียวเอ๊ะทำไมเยอะจังเม็ดเดียวตั้ง6 9คู่นะครับผมบางท่านไม่เข้าใจเนาะเวลาแอดอธิบายอันนี้คือตัวรองนะครับก็เขียนอยู่เม็ดเดียวเน้นๆคือ7เลยนะครับเอาไปรับประทาน7เม็ดเดียวเลย นะครับเหมือนมัวทลี9เม็ดเดียวนะครับถ้าเขากลัวพลาดเขาก็จะให้กันเนาะที่วัดใจ นะครับอันนี้คือกันนะครับลองให้เม็ดเดียวคือ7นะครับผมห้ามเอา07ห้ามเอา71ห้ามเอา73นะครับเอาแค่7โคโลนะครับถ้า7มันมากก็ตัดออกครึ่งหนึ่งนะ <laughs> ถ้าติด7มันเยอะเม็ดเดียวมันยังเยอะอยู่7เนี่ยตัดออกครึ่งหนึ่งนะครับหรือไม่หั่นก็หั่นบางๆให้มันน้อยเนาะ ไม่งงเนาะบางท่านก็คอมเมนต์เข้ามาที่ก็อธิบายให้ชัดแจ้งแดงเจ๋อันนี้คือตัวรองนะครับเม็ดเดียวคือ7นะบางท่านก็จะอยากได้ชุดรองนะครับไม่ลงชุดรองให้ก็แอดลองให้หน่อยหนูก็กลัวพลาดนะบางท่านก็กลัวพลาดนะเอาใจทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่งงเนาะสำหรับสูตรเจาะ4ตัวนะครับก็จะมีเด่นๆนะครับเป็นเลขผสมนะครับ3890นะครับ6077นะครับ4371นะครับ สำหรับ6ตัวก็จะเป็น7 1 3 1 0 7นะครับสำหรับ6ตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลก็ระวัง77 11 00 11นะครับให้3คู่นะครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสูตรจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับงวดที่แล้วเม็ดเดียว9นะครับเจาะ95ในตารางวินนะครับตารางวันชุดใหญ่ได้ทั้ง54นะครับ95นะครับเต็มคาราเบลเต็มทุกดอกถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe กดไลค์ติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับเพื่อจะได้มีโชคมีชัยเพื่อจะได้เฮงได้ปังด้วยกัน นะครับ ไม่ใช่จะให้แต่แอดคิมรักอย่างเดียวไม่เคยรักแอดคิมบางทีได้ก้าวไปก็ไม่ได้ก็มีนะครับเพราะว่าจิตใจ ไม่ตรงกันเนาะมาชมอย่างเดียวบางทีมันก็ได้ชมอย่างเดียวมันไม่ได้ตัวข้อสอบออกไปเพราะว่าใจ ไม่ตรงกันเนาะใจมันไม่รักกันมันก็เลยไม่ค่อยปังนะครับถ้าเข้ามาแล้วชื่นชอบก็ฝากก็แล้วกันมันจะได้มีโชคมีชัยด้วยกัน นะครับโอเคนะครับสำหรับ FC เข้ามาใหม่ชื่นชอบสูตรจากทางช่องก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC ไม่รักจะได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับชอบเลขวิ่งล่างหรือว่าชอบเลขวิ่งบนก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิป แอดจะไปค้นหาข้อสอบเลขวิ่งนะครับ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตุลาไปก่อนเจอกันใหม่กาดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ